บ่าวนนท์เก่งอยู่แล้วค่ะ สวัสดีบ่าวนนท์ได้ยังกับข้าวน้อมือนี้จะเป็น ข้าวผัดรวมค่ะแม่ อันนี้ข้าวผัดรวมนะคะ อันนี้ก็ต้มน้ำซุปค่ะ กินกับข้าวผัด พริกน้ำปลา บ่าวนนท์ทำอะไรกินคะ
ข้าวผัดรวมมิตรครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าว รู้สึกว่าอันข้าวผัดนี่บนนุ่นผัด สองรอบตั้งแต่มาอยู่ใจเกินร้อยรอบแรก
อ้วนกลับมาช่วยบ่าวนนท์แล้วเหรอ
รู้สึกว่าพักแล้วนะพี่
กลับมาแล้วค่ะแม่หยุดวันเดียวเอง อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดที่ผัดเสร็จนะคะ
เทพตูลิสแม่พี่น้อง ได้ไปเขาสูงไปไม่บี
ป๊าดทำได้น่ากินมาก ขอบคุณค่ะ
ได้สิคอยเลี้ยงทีมงานไปพี่น้อง
บ่าวนนท์เก่งทำกับข้าวแทนแม่รัฐได้น่ากินจังค่ะ
เบบีสูงไปเขา
ลูกนกกินคินฮอดเด้
ตักมาใส่เบิ้ง
อ สวัสดีบ่าวนนท์ข้าวผัดน่ากินมากค่ะ
ข้าวไฟไหม้
มืดตึ๊บ เข้าไปมืดตึ๊บ ว่าไอ้อ้วนมันหิวข้าวไง
ส่งมาทางอุทัยธานีจักจานเด้อจ้า ค่ะ
มาพี่น้อง คอยพร้อมแล้ว แก๊สก็บ่เป็นใจมื้อเช้านี่ไปเบิกเงินกับหัวหน้าเพิ่นว่า อายหาเงินอีกสัก2 มื้อก่อนว่าซั่นแก๊สมันตันมันมื้อวานนี่ค่ำ มันมื้อนี้บ่นุ่นมาเฮ็ดแต่บ่ายโมงเด้อนี่พี่น้องแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ กระทะที่สองผ่านไป เป็นตาแสบเนาะจ้า จ้า
ใจเกินร้อยครับ
ส่งมากทมแทนจ้า ค่ะ
ถือว่าน้อยเด้พวก
แซ่บนัวครัวพิษณุโลกใจเกินร้อยครับ
สวัสดีเห็นผัดข้าวแล้วแม่หิว
มือหนึ่ง 3-4 พัน
ข้าวเลยลูก มาค่ะแม่
อาหารวันนี้นะครับ
บ้าคือเป็นตาแซ่บ
นี่นะคะ
เมียนนท์
ยำซุปด้วยนะครับไม่มีแต่ข้าวผัดนะครับ
ตักตัวนั้นมาใส่ไหม เมียนนท์ตักให้ มาผัดแล้ว
พอดีแล้วสิได้กินข้าวผัดแซ่บๆ อ้วนแต่แซ่บแต่อ้วน ยายแต่แซ่บมันจะว่าบ่ เออ แซ่บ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 
แซ่บ ผู้ใดบ่แซ่บให้เขาโรงพยาบาล
เป็นตาแซ่บแท้ลา
แซ่บนัว